บ้าน5ชั้นของผู้ประกาศข่าวปุ้มเปรมสุดา เป็นอีกหนึ่งนักประกาศข่าวนะคะที่หลายคนรู้จักกันอย่างดีค่ะ นักพยากรณ์อากาศสาวอารมณ์ดีคุณปุ้มเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ หรือว่าทางนั้นของคุณปุ้มฝนฟ้าอากาศนั่นเอง วันนี้เนี่ยอยากจะพาทุกท่านไป ชมนะคะเป็นเรือนหอของคุณปุ้มค่ะ หลังจากที่เธอได้สร้างครอบครัวกับสามีนอกวงการอย่างคุณออนพิชัย ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมาเปิดบ้านที่ไม่เคยเปิดให้รายการไหนมาก่อน เป็นบ้านอาคารพาณิชย์ 2 คูหามีทั้งหมด 5 ชั้น โดยชั้นแรกที่เปิดทำกิจการค้าหนัง ภายใน built-in สวยงามมากๆ น่าอยู่จริงๆค่ะ ทั้งฝั่งสามีเองนะคะ ก็เปิดกิจการค่ะ เป็นกิจการทำเกี่ยวกับหนังทำมามากกว่า 40 ปีแล้ว คุณปุ้มนั้นเป็นสะใภ้คนเดียวของบ้าน แม่สามีเล่าว่า วันแต่งงานของสะใภ้วันนั้นเนี่ยเกิดฝนตก ไม่อยากให้เจ้าสาวเปียก ก็เลยปูพรมทองรับสะใภ้เข้าบ้านมาซะเลย ทั้งนี้ยังเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตังค์และก็ให้เงินไหลมาเทมาด้วย บ้านหลังนี้มีชั้นลอยที่จะเป็นของที่เก็บสต็อกของชั้นบน ใช้เป็นรังรักของคุณปุ้ม คุณออนสามี ที่พอคุณปุ้มตั้งท้องคุณออนก็โดนละเหตุให้มานอนที่พื้นห้อง ไม่ใช่เพราะว่าเตียงแคบหรือว่าคุณปุ้มอึดอัดนะ แต่ก็เพราะว่าคุณปุ้มเนี่ยเกิดอาการเหม็นสามีขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละ ช่วงแรกๆที่มีอาการทำเอาคุณออนเนี่ยเข้าใกล้คุณปุ้มไม่ได้เลยนะ และก่อนหน้านั้นคุณปุ้มเปรมสุดาและหนุ่มอนุวัฒน์ผู้ประกาศข่าวคู่ซี้ขวัญใจช่อง7ควงกันมาเปิดใจออกรายการเป็นครั้งแรกด้วยความเล่นใหญ่ของคู่ซี้คู่นี้เนี่ยก็เลยผัดกันเผากันแบบไม่มียั้งทั้งในเรื่องความรักและความหวานเป็นยังไงมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ